ขาดแขกรับเชิญทั้งสองท่านนี้ รายการชีวิตกับเพลงรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติกับรายการมาพร้อมกับคู่ชีวิตของท่าน ขอต้อนรับคุณวินัยจุลบุษปะและคุณศรีสุดาราชตะวันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ทั้งสองท่านต่างก็เป็นนักร้องวงสุนทราภรณ์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่ว่าคุณวินัยนั้นเป็นนักร้องรุ่นพี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณวินัยคะ
ครับ
คุณวินัยพอจะจำได้ไหมคะว่าเพลงแรกที่ทำการบันทึกแผ่นเสียงนั้นคือเพลงอะไร แล้วก็อยากจะให้เล่าถึงบรรยากาศในการบันทึกเสียงเพลงแรกด้วยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
จำได้
<laughs> จำได้ไหมคะ
ก็ จำได้บ้างไม่ได้บ้างฮะ
ค่ะเพลงแรกนี่เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรฮะ
อ่า
แรกเจอ
ทาสชีวิต ทาสน้ำเงินอะไรพวกนี้
แรกเจอ
เรารักกัน
เพลงอะไรคะ
แรกเจอ
คุณศรีสุดาบอกว่าแรกเจอ
แรกเจอ
ค่ะ
ผมจำไม่ค่อยได้ฮะ
<laughs> จริงๆแล้วคือเพลงแรกเจอใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงคะบรรยากาศในห้องบันทึกเสียงนี่
ก็
ตอบแทนได้ไหม <laughs> สมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้หรอกค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะทุกอย่างก็ต้องพร้อมกันหมดนักดนตรีนักร้องต้องร้องพร้อมกัน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ แล้วก็ตอนที่บันทึกเสียงใหม่ๆจะเป็น เส้นลวด
อ่าฮะ
แล้วก็จะมาเป็นแผ่นคลั่งอะไรนะค่อยๆขยับขยับขึ้นมากว่าจะมาเป็นเทปกว่าจะมาสมัยใหม่อย่างทุกวันนี้
อืม อืม
สมัยก่อนร้องก็ต้องร้องตลอดเพลงเลยไม่มีแก้ไข
เวลาถ้าแก้ไขก็คือว่าต้องเอาใหม่หมด
ต้องร้องใหม่
เอาใหม่หมด
พร้อมกันเลยอุ๊ย
เอาใหม่หมดเลย
ทั้งดนตรีทั้งนักร้อง
แล้วแต่ละครั้งในการอัดนี่นานไหมคะต้องร้องหลายเที่ยวไหมกว่าจะใช้ได้เนี่ยค่ะ
กี่หนนะฮะ
ก็ส่วนมากก็จะซ้อมดนตรีก่อน
ฮะ
ค่ะ
ค่ะให้ดนตรีร้องให้แม่นแล้วก็
ต้องดนตรีแล้วก็อัดไปแล้ว
อัดเลยเหรอฮะ
นักร้องก็มาเข้าดนตรีอีกที
ฮะ
เอ๊ะตอนนั้นคุณศรีสุดาเข้ามาเป็นนักร้องในวงดนตรีสุนทราภรณ์ยังครับ
มาแล้วแต่ยังไม่ร้องฮะ
อ๋อเหรอฮะ
มาเข้าที่หลังนานเหมือนกันค่ะค่ะ
นานไหมคะกี่ปีคะ
เข้ามาตอนไหนฮะ
มาเข้าปี95คนวินัยอยู่ตั้งแต่ปี85
9585 ก็
ฮะ
ประมาณ 10 ปีค่ะ
10 ปีแล้วที่คุณวินัยเข้ามาเป็นนักร้อง
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ฮะ
ดิฉันว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยคงนึกอยากจะฟังเพลงแรกในชีวิตของคุณวินัยแล้วล่ะค่ะเพลงแรกเจอนะคะวันนี้นะคะเรามีนักร้องรับเชิญพิเศษจะมาร้องเพลงแรกเจอให้เราได้ฟังกันนะคะนาวาโทการตันติเวชกุลค่ะเดี๋ยวเราฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะ